เรารู้จักกับพี่คนหนึ่งเป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่มาเล่นกับเพื่อนที่รุ่นพี่เราสนิทกันนะคะแล้วเราก็รู้จักกับคนนั้น
ครับ
อืม
ซึ่งคนนั้นเขาเหมือนมีโปรไฟล์ที่ดูโอเคที่จะสามารถส่องคนเก่าเราได้ตอนแรกที่คุยกันก็เหมือนเขา add ไปให้ค่ะ
ครับ
แต่เราแค่ให้ add นะคะแบบในข้อความก็คือชัดเจนให้ add ไม่ได้ให้แบบทักไปคุย
ไม่ได้ให้เข้าไปคุย
ค่ะๆ
อืม
ใช่เหมือนฝั่งนู้นก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแคปตัวนั้นมา
อืม
ว่าแบบมันเป็นเทคนิคทางจิตวิทยาอะไรอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะอะไรอย่างนี้เราเหมือนกันตังหงิดใจและเราก็เลยคิดว่าน่าจะใช่น่าจะคุยกันจน
อืม
ระยะเวลาผ่านมาประมาณสองเดือนก็โอเคชัดเจนเหมือนเขาไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็เลย
อ้า
อืม
รู้ว่ามีความสัมพันธ์ต่อเนื่องจากนั้น
ว
Club Friday ถ่านไฟเก่าเผาใจใหม่
เมื่อประมาณสี่ปีก่อนนะคะ
อืม
ก็คือมีแฟนคบกับคนนึงแต่ว่าคบไม่ถึงปีนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็เลิกกันไปโดยที่แบบอาจจะมีความไม่เข้าใจกันด้วยนิสัยของทั้งสองคนนะคะ
ครับ
อืม
หลังจากที่เลิกกันเมื่อสี่ปีก่อนก็มีการติดต่อกันทุกเดือนอยู่แล้วค่ะเหมือนฝั่งฝั่งนั้นเขาติดต่อมาทุกๆเดือนเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ยังคุยกันไปเรื่อยๆ
อืม อือๆ อืม
ก็ประมาณว่าเขาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็ส่งรูปมาให้อะไรดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
ยื้อประมาณปีกว่าๆอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้นี่ถือว่ายื้อกันนานนะ
อืม
ใช่แต่ว่าแบบเดือนละครั้งอะไรอย่างนี้แล้วก็ต่างคนก็ต่างไม่ได้มีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
ธัญญา พี่อ้อยถามจริง
แล้ว
ๆ ยื้อเนี่ย ฝั่งเขายื้อหรือฝั่งเรายื้อ
ถ้าเป็นการติดต่อฝั่งนั้นจะเป็นคนติดต่อก่อนเสมอค่ะ
ครับ ๆ
อืม แล้วเขาส่งมาไงคะสวัสดีจ้ะ
ค่ะเพราะว่า
ไปเที่ยวที่นี่มา เอารูปส่งมาให้ดู
ใช่ประมาณนั้นหรือบางครั้งก็จะเป็น reply เอ่อ story อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
อืม
ม มันเป็นความสัมพันธ์ที่งงรู้เปล่า
อืม
คือบางคนพอเลิกกันไปอะนะคะ คือไม่จำเป็นต้องเกลียดกันก็ได้นะ แต่ไอ้การยังส่งมาทุกเดือน
อืม
ส่งรูปมาให้ดู มันมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วถ้าอย่างงั้นทำไมต้องเลิกกันล่ะ
อืม
เพราะก็ยังรู้สึกว่าฉันอยากเล่าสู่กันฟังอยู่เลยอะ
อืม
เท่านั้นเอง ก็เลยอยากถามธัญญาให้ละเอียดว่า จริง ๆ แล้วตอนเลิกกันเนี่ย ปัญหามันหนักหนาขนาดต้องเลิกหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมคะ อะ แต่ในที่สุดแล้วแยกย้าย แต่ก็ยังติดต่อกันมาเป็นปี
อืม
ใช่ค่ะ
ๆอะ แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ติดต่อประมาณปีครึ่งแล้วหลังจากนั้นเหมือนเขาก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาแบบโทรมาแล้วบอกว่ากลับมาคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เราก็ยังแบบตัดสินใจไม่ชัวร์เพราะว่ารู้สึกว่ามันตั้งปีกว่าแล้วแล้วเราทำไมก่อนหน้านี้ไม่พูดคำนี้มาหรือว่าทำไมต้องปล่อยให้ปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยให้เป็น
อืม
อืม
คาราคาซังก็เลยรู้สึกว่ามันใช่เรื่องจริงหรือเปล่าหรือว่าเขาไม่มีที่ไปจริงๆเขาถึงจะกลับมาอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยยังไม่ได้ตอบเขาไป
ครับ อืม ครับ
แต่ใจตอนนั้นก็คืออยากกลับนะคะไม่ได้ไม่
อืม
อืม
ได้อยากกลับแล้วก็ น่าจะปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วนะคะก็เหมือนกับตอนที่เขาขอกลับมาประมาณสักสองเดือน
อืม
ก็เรารู้จักกับพี่คนหนึ่งเป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
มาเล่นกับเพื่อนที่รุ่นพี่เราสนิทกันนะคะแล้วเราก็รู้จักกับคนนั้น
ครับ
อืม
ซึ่งคนนั้นเขาเหมือนมีโปรไฟล์ที่เหมือนกับว่าดูโอเคที่จะสามารถส่องคนเก่าเราได้ซึ่งพี่อยากส่องคนเก่าว่าแบบเขาปิด
อืม
story เราไหมอะไรอย่างนี้ใช่
อืม
<chuckles> ทำไมธัญญาถึงอยากรู้อยู่
ก็เหมือนมันยังคาใจอยู่แล้วมันก็ยังมีความอยากกลับไปแต่แค่ไม่ตัดสินใจกลับณตอนนั้นเฉยๆ
ก็ก็เลย
อืม
ค่ะ
ให้เพื่อนรุ่นพี่เข้าไปส่อง
อืม
ใช่ใช่ตอนแรกที่คุยกันก็เหมือนเขา add ไปให้ค่ะ
ครับ
แต่เราแค่ให้ add นะคะแบบในข้อความก็คือชัดเจนให้ add ไม่ได้ให้แบบทักไปคุย
ไม่ได้ให้เข้าไปคุย
ค่ะๆ
อืม
ใช่เหมือนฝั่งนู้นก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแคปตัวนั้นมา
อืม
ว่าแบบมันเป็นเทคนิคทางจิตวิทยาอะไรอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะอะไรอย่างนี้เราเหมือนกันตังหงิกใจและเราก็เลยคิดว่าน่าจะใช่น่าจะคุยกันจน
อืม
ระยะเวลาผ่านมาประมาณสองเดือนก็โอเคชัดเจนเหมือนเขาไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็เลย
อ้า
อืม
รู้ว่ามีความสัมพันธ์ต่อเนื่องจากนั้น
ว
ครับ ๆ แล้วตกลงได้คำตอบไหมครับว่า เขาซ่อน Story เราหรือเปล่า?
ก็ได้คำตอบค่ะว่าไม่ได้ซ่อน
อา โอเค แต่ได้คำตอบใหม่ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่ง ก็คือคนที่เราให้ไปส่องเนี่ยดันไปคุยกับเขาเสียเอง
อา
อืมนะ
ใช่แล้วก็เหมือนเนื้อหาที่เขามาถามเราว่าทำไมถึงอยากให้สองคนนี้ทำไมตัดใจไม่ได้เพราะอะไรอะไรเงี้ยเราก็อธิบายไปในความรู้สึกของเราแต่อันนี้น่าจะบอกไม่ได้
ค่ะ อาๆค่ะ
อืม อืม
ในที่สุดแล้วเขาไปคบกันใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม ธัญญาแต่ว่าอันหนึ่งนะ พี่อ้อยว่าเรา เรามานั่งเคลียร์ใจของตัวเองก่อน เพราะว่าพี่รู้สึกว่าเราเองกำลังมีปมกับเรื่องนี้อยู่ ธัญญาเองเป็นคนไม่กลับไปนะ ถูกไหม
ถูกค่ะ
ผู้ชายคนนั้นเขาก็อยากให้เรากลับ แต่อาจจะด้วยอะไรก็ตามทีที่ธัญญาก็ดูทรงแล้วไม่น่ากลับอะ
ครับ
ในตอนนั้นเราก็เลยไม่กลับถูกไหมคะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กลับ
ๆ
ต่อให้เขาจะมีแฟนใหม่เป็นคนอื่น คนอื่น คนอื่น คนไหนก็ตามที ก็ไม่ใช่สิทธิ์ของเราแล้ว เราต้องยอมรับก่อน เพราะไม่งั้นน่ะ หนูจะไม่ยอมปลดล็อกใจของตัวเอง
อือ ๆ ๆ ๆ
หนูเองต่างหากที่ไปรู้สึกว่า ทำไมต้องเป็นคนนี้ล่ะ ทำไมต้องเป็นคนนี้ล่ะ ก็ต่อให้ไม่ใช่คนนี้ เป็นคนอื่นๆ หนูก็ไม่กลับไปอยู่ดีไงในตอนนั้น หนูจะได้ใจเบาๆลงอ่ะ
อืม เคลียร์
ไม่ เออ
เคลียร์ทีละเรื่อง อืม
ไม่งั้นน้องจะไปยึดติดอยู่กับตัวเองว่า ทำไมต้องเป็นคนนี้นะ แล้วดูสิ
อืม
ฉันเองอ่ะ คือคนที่ดันไปอวยให้เขาเนี่ย ได้มีโอกาสได้คบกัน จริงๆแล้วไม่เกี่ยวกับเราแล้ว แล้วค่ะ ธัญญา ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าเกิดบังเอิญเขาไปส่อง แล้วปรากฏแฟนเรา แฟนเก่าเรา เขาไม่ชอบ เขาก็เดินหน้าไม่ได้ถึงวันนี้หรอก ถูกไหมล่ะ พี่ถึงสงสัยตรงที่น้องโกรธผู้หญิง แต่ไม่โกรธผู้ชาย คือจริงๆไม่ได้ ไม่ได้แปลว่าต้องโกรธนะคะ เพียงแต่พี่แค่รู้สึกว่า เอ้า แล้วทำไมต้องไปโกรธแต่ผู้หญิงล่ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ถ้าหนูจะเอา เอา เอาโจทย์ของการโกรธมา เพราะในที่สุดแล้วคนสองคนเขาต้องเลือกกันค่ะใช่ไหมมันไม่ได้แปลว่าคนหนึ่งเลือกอีกคนหนึ่งแล้วสมหวัง
อืม
มันก็เกิดจากการที่คนสองคนเขารู้สึกดีต่อกันเขาเลยคบกันต่อหนูจะได้ปลดล็อกในใจตัวเองว่าที่สุดแล้วไม่ได้เกี่ยวกับหนูเพราะในที่สุดต่อให้ไม่มีใครเขาก็ยังไม่ได้หนูกลับมาเป็นแฟนเขาอยู่ดีไงเออเราจะได้ปลดล็อกใจตัวเองแล้ว
ครับและในส่วนหนึ่งที่ที่ธัญญาไม่กลับไปอ่ะเอ่อเฟซอยากจะให้ธัญญาเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วลึกๆในใจของเราส่วนหนึ่งอะมันมีสัญญาณอันตรายบางอย่างที่บอกว่าเฮ้ยบางเรื่องที่มันไม่เคยถูกแก้และตอนนั้นที่เราเลิกกันไปอ่ะมันมีทรงว่ะว่ามันยังไม่ได้แก้อย่างเช่นตอนนั้นที่เราน้อยใจหลายๆเรื่องเรื่องปัญหาที่เราไม่คุยกันเรื่องปัญหาที่เราไม่สื่อสารไม่เข้าใจกันเนี่ยมันมีทรงที่มันจะกลับไปแล้วมันจะไม่
อืม ใช่ใช่
work เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราได้ตัดสินใจไปแล้วเราเลือกไปแล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องเลือกเดินทางนั้นนะครับไม่ต้องเสียดาย
อืม
เพราะถ้าเกิดเสียดายปอบภาวะผวังแบบนี้ก็กลับไปสิแต่ถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจแล้วว่าเราเฮ้ยฉันจะรักตัวเองก่อนฉันไม่อยากเอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เสี่ยงเพราะฉันรู้สึกว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนให้ฉันเลยแล้วก็ตอนนั้นเขาก็ดูแลฉันไม่ดีเพราะฉะนั้นฉันเดินหน้าต่อดีกว่าจุดเนี้ยจะปลดล็อกธัญญาได้ว่าเฮ้ยฉันเลือกแล้วแล้วฉันก็จะรับผิดชอบในเส้นทางที่ฉันเลือก
แต่ทั้งหมด
ใช่
มันคือเรื่องของคนเก่าไปแล้วค่ะ
เออ
คนเก่าแปลว่าหมดเวลาของเราแล้วเพราะไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นว่าธัญญาเองต่างหากที่ไม่ยอมจบ
อยากให้ธัญญามีความสุขไม่ว่าจะอยู่ในสถานะแบบไหนก็ตามอะครับ
ค่ะ
ไม่มีอะไรการันตีเลยว่าเรากลับไปคบแฟนเก่าแล้วมันจะประสบความสำเร็จมากๆหรือว่าความรักมันจะดีมากๆเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราเลือกแล้วเราตัดสินใจแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันทำตรงนี้ให้มันดีที่สุดวันที่มันพิเศษอ่ะมันไม่ใช่วันที่เรามีคนพิเศษวันที่พิเศษคือวันที่เราอ่ะใส่ใจและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดครับ
อืม ค่ะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday. ถ่านไฟเก่าเผาใจใหม่